สวัสดีครับ วันนี้อยู่ช่องสนั่นกันนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Minecraft Education Edition นะ ซึ่งในวันนี้เนี่ย เราจะมาเรียนเขียนโค้ดกันนะ นี่นี่เราจะมาดูในส่วนของ Hour of Code สองพันสิบเก้า นะครับ วงเล็บ เอ ไอ ก็จะเป็นการเรียนเขียนโค้ดเพื่อกำจัดอัคคีภัยนะครับ เนี่ยดูหน้าปกก็รู้แล้ว โอเค แล้วก็ create new world ไปเลยครับ รอก่อน อ่า นี่ครับ วันนี้เราจะมาเรียนเขียนโค้ดกัน อืม โอเค โหลดเสร็จแล้ว อ่า โอเค พร้อมละ เสียงแหบว่ะ อ่า มาแล้ว เข้ามาในตัวเกมเลยนะครับนะ โอเค อุ้ย อุ้ย มีรถดับเพลิงด้วย มี มีรถดับเพลิงด้วย โอเค ขึ้นได้ไหมวะ โอ้โห ทางขึ้นไม่มี โอ้ ได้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  เฮ้ย เดี๋ยวแสดงว่าเรา เรานั่ง เรานั่งรถเมล์มาใช่ไหม เรานั่งรถเมล์มา ทีนี้เราก็มาโผล่ที่นี่ โอเค อุ้ย คุยได้นะครับนะ อ่า ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์วิจัย ที่นี่คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับการที่เราใช้ เอ ไอ และการเขียนโค้ด เพื่อป้องกันไฟไหม้ งานแรกของคุณคือการเขียนโค้ด เพื่อเปิดประตูนี้ กด C เพื่อเริ่มเขียนโค้ด อ่า ก็จะเป็นอย่างประมาณนี้นะครับนะ อืม กดขยายได้ นี่ก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะครับนะ แล้วก็กดไปเลย อ่า แล้วก็ลากโค้ดมาเลย จึ๊บ Open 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 ประตูอะ Open ประตู นั่นแหละ Open ประตู โอเค อ่า นี่นี่นี่ Agent นะครับนะ Agent ก็คือตัวแทนนะ อ่า ตัวแทนก็คือ Agent แต่ Agent ก็คือตัวแทนอะไรวะ อ่า โอเค ก็ เราสามารถ อ่า ให้เขาอ่านให้เราฟังได้นะครับนะ สำหรับใครที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็สามารถกดเข้าไปตรงนี้ได้นะครับนะ จะมี Versive Reader อยู่ครับ นี่นี่นี่สีเขียว อ่า ผมกดเข้ามาแล้วนะครับนะ ก็จะมีให้เราอ่านให้นะครับนะ แต่ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็กดเข้ามาที่สมุดนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะมีภาษาไทยอยู่นะครับ มีภาษาไทยให้เลือก ขอเลือกภาษาไทยก่อน อ่า นี่ไทย อืม นี่ครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยให้ดูเลยนะครับนะนี่
นี่คือตัวแทนคุณสามารถตั้งโปรแกรมตัวแทนได้เหมือนที่คุณทำกับประตู
โอเค
เขียนโค้ดเอเจนต์เพื่อย้ายสามขั้นตอนไปข้างหน้าเพื่อหยุดบนเครื่องหมาย
อืม
กด C เพื่อเริ่มเขียนโค้ด
นะ กด C ก็คือไอคอน agent บนนี่แหละ เนี่ย นะ เราจะให้ agent นะเดินออกมาจากตรงนี้นะครับนะ ก็เดินหน้าหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สาม เก้า นะครับ แล้วก็เริ่มเขียนโค้ดเลย รอมันโหลด อ่า โอเค นี่ครับตัวอย่าง ก็จะให้ทำอย่างนี้นะครับ เริ่มกันเลย เดินหน้า สาม เก้า แล้วก็ลากมา จึ๊บ โอเค มา เลือกภาษาที่เราต้องการ ว้าว โอเค เดี๋ยวตอนนี้ผมขอฝึกเล่นสักพักหนึ่งก่อนนะครับ เมื่อกี้นี้ ผมเพิ่งรู้ว่ามันสามารถอ่านให้เราฟังแบบนั้นได้นะ จึ๊บ โอเค
ตัวแทนจำเป็นต้องรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับวัสดุไวไฟที่อาจก่อให้เกิดอันตรายจากไฟไหม้
อืม
เขียนโค้ดเอเจนต์เพื่อย้ายช่องว่างสี่ช่องไปข้างหน้าไปยังแปลงแห้งและวิเคราะห์ไปข้างหน้าเพื่อรวบรวมข้อมูล
โอเค เข้าใจแล้ว นะ เอเจนต์จะต้องเดินหน้าทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ จากนั้นก็วิเคราะห์ รอก่อน รอก่อน อ่า แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ให้วิเคราะห์ด้วย เดินหน้า สี่ เก้า แล้วก็ให้วิเคราะห์ จึ๊บ อ๋อ เปิดแล้ว ประตูเปิดแล้ว เราขึ้นไปด้านบนนี้นะครับนะ กดเดินหน้านะครับนะ ก็กดกระโดดได้นะ กดกระโดดค้างนะ ก็จะเป็นการขึ้นให้อัตโนมัติเลย โอเค อ๋อ นี่ก็จะเป็นเส้นทางให้เราเลือกนะครับนะ ขอเลือกเส้นทางก่อน อ่า เขาว่าเราจำเป็นต้องเลือกเส้นทางที่ ที่เราจะเริ่มเขียนโค้ดนะครับ เราก็เลือกเส้นทางทางซ้ายนะครับนะ ดูดิ ทางซ้ายดู อืม ดูง่ายกว่านะ โอเค อีเจนก็อยู่ด้านล่างแล้วนะ แล้วก็ โอ้ย โอ้ย อ้าว แป๊บนึงนะ เกมหลุดครับ เกมหลุด เกมหลุดนะ เกมมันหลุด แป๊บนึงครับ แป๊บนึง แป๊บนึง